ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้มีวิธีการ เขาเรียกว่า Triple Switch Concept ของ Golden State Warriors ให้ดูนะจ๊ะ นะครับ ก็เริ่มจาก เวลาโดนสกรีนใช่ไหม มันเกิดการเปลี่ยนจับใช่ป่ะ ตัวที่หนึ่งไปแล้ว ถ้าโดนสกรีนอีกทีเนี่ย เค ดี มันเปลี่ยนไปเอาตัวเล็กแทน ประเด็นก็คือตอนนี้ลามาคัสอัลดิดมันเป็น power forward มันตัวใหญ่ใช่ป่ะ เคทอมสันมันรับไปเนี่ย มันตัวเล็กกว่านะ เห็นเดมอนกรีนไหมมันชี้เลยบอกไอ้เคลมึงไปจับตัวนอกเลยเดี๋ยวกูเอาตัวในเอง นี่นะมันเปลี่ยนเลยทันทีก็คือ triple switch หมายความว่าสวิตช์กันสามชั้น เปลี่ยนสามชั้น นะครับ เห็นไหมทีเนี้ยมันก็จะสูสีและระหว่างไอ้เดมอนกรีนกับอัลดิดเนี่ย มันก็พอวัดกันได้ เดี๋ยวดูอีกมีอีกนะ นี่อันนี้เป็นเคอรี่ใช่ไหมเคอรี่โดนสกรีน ปึ๊บ นี่ พอมันสกรีนเสร็จ นี่ทอมสันโดนสกรีนจ้าไปจับพาวกาซอ ปั๊บเดมอนมันชี้เลย บอกว่าเคไอเคมึงมาจับไอตัวนี้แทนเดี๋ยวกูเอาพากาซอเอง นะมันไปทันที อ่ะอย่างเงี้ย พอไอ เดเดวิดเวดมันรับตัวการ์ดไปแล้ว โกแบร์แม่งเจ็ดฟุตกว่าไอ้นี่ไอ้คาร์กนี่มันตัวเล็กใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดมอนมันก็ไล่เนี่ยเห็นไหมชี้ไปแล้ว ไปจับโจจอห์นสันไปจับปีกซะเดี๋ยวตัวนี้กูเอาเอง ปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนปั๊บ ส่งไม่ได้ก็ต้องเล่น ประมาณนี้นะครับไปดูมีเคอรี่ play หนึ่ง นี่ อันนี้ play เดิมนะครับ เค ดี มารับ เปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนปึ๊บ อ่ะมันให้ใช่ไหมมันให้พาวให้เอาดิ ก็ไม่เท่าไหร่สู้กันได้อยู่ <coughs> แต่อย่าเอาตัวเล็กมาจับตัวใหญ่เสียเปรียบ ดู นะครับเนี่ย จังหวะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเคอรี่นะ อ่าเมื่อกี้ไม่ใช่เป็นทอมสัน อ่ะไปละไปละไปละเปลี่ยนทันทีนะครับเนี่ยดูเคอรี่ ปึ๊บ เรามาจับลากไปตัวใหญ่โดนโดนลากโดนลากปั๊บชี้เลยเปลี่ยนทันทีครับทอมสันมาเอาตัวนี้แทน เพราะว่าเคอรี่มันตัวเล็กกว่า